สวัสดีครับ พบกับการรายงานสภาพอากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ประจำวันพฤหัสที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับกระผมนายรัตนนท์แก้วใสครับ ครับสำหรับการพยากรณ์อากาศประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ครับ มีฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดร้อยเอ็ดครับ ทิศทางลมจะเป็นทิศลมตะวันตกเฉียงใต้ จะมีความเร็วลมอยู่ที่ สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ อุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ที่ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสครับ อุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสครับ ครับสำหรับการคาดการณ์ เจ็ด วันนะครับ ในช่วงวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน ถึง สอง กรกฎาคมนะครับ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่ครับ ในวันที่ สาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะครับ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ครับ ทิศลมจะเป็นทิศลมตะวันตกเฉียงใต้ครับ ความเร็วลมจะอยู่ที่ สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ อุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ที่ สามสิบสองถึงสามสิบเจ็ด องศาครับ อุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสครับ ครับช่วงนี้ก็มีฝนฟ้าคะนองครับ ขอให้พี่น้องประชาชนรักษาสุขภาพของตัวเองด้วยนะครับ เจอกันใหม่ช่วงหน้าครับ สวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน